สวัสดีครับวันนี้ผม เจอปัญหาเรื่องแผงวงจร ชุด control แอร์ มันมีตัวถ้าจะเป็น capacitor นะครับพังมันไหม้แล้วก็ ทำให้ชุด control ของแอร์นะครับมัน ใช้งานไม่ได้นะครับผมก็เลยรื้อออกมานะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับรื้อออกมาเป็นแบบนี้ เละเลยนะครับ เพราะว่าตอนแรกผมลองเอาเปลี่ยนแผงอื่นนะครับเมื่อผมมีอยู่ประมาณสัก 2-3 ตัว ซึ่งใช้รุ่นนี้อยู่ก็ลองเปลี่ยนดูนะครับปรากฏว่ามันก็ใช้ไม่ได้ ผมก็เลยทำการเปลี่ยนชุด control นะครับเป็นแบบไหนเดี๋ยวให้ดูกันนะครับ เป็นรุ่นนี้ นะครับของเดิมเนี่ยเป็นแบบนี้ นะครับ ของเดิมเป็นตัวนี้ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมไม่แน่ใจว่านอกจากไอ้ตัว ในไอ้นี้มันพังแล้วเนี่ย มันจะมีตัวไหนเสียอีกหรือเปล่านะครับผมก็เลย จริงๆผมมีตัวนี้ตัวหนึ่งมาลองแต่ว่าหน้าตัวนี้น่าจะโปรแกรมมันน่าจะเสียเพราะว่า อันนี้ตัวนี้ที่ไหม้สำหรับตัวของติดเครื่องนะครับที่มันพัง ตัวนี้มันไหม้นะครับแต่ตัวนี้มัน error นะครับมันทำงานพัดลมหมุนตลอดเวลาผมไม่แน่ใจมันเป็นเพราะอะไรอันนี้ผมไม่ได้เป็นช่างซ่อมแผงนะผมเปลี่ยนอย่างเดียวผมก็เลย ยกออกไปเลยหมดเรื่องนะครับก็ไปซื้อชุด control มานะครับที่เป็นรีโมทก็จะมีประกอบด้วยนะครับรีโมทนะครับ รีโมท1ตัวแล้วก็จะมีตัวรับสัญญาณนะครับหรือเป็นตัว ปุ่มต่างๆนะครับ1ตัวมีสายสัญญาณนะครับแล้วก็ตัวชุด control มันจะเป็นตัวนี้ นะครับจะเป็นรุ่นนี้ซึ่ง มันก็จะมีข้อเสียเรื่องของสวิงนะครับเพราะว่าสวิงมันจะไม่เหมือนกัน มันผมจะไม่ต่อสวิงนะครับก็จะใช้เป็นแบบตั้งไปเลยนั้นเราใช้ของเราเองไม่น่าเป็นไรอยู่แล้ว นะครับ ถ้าซื้อตรงรุ่นเนี่ยจริงๆแล้วประมาณผมเคยซื้อ รุ่นนี้มานะครับแรกๆมันประมาณสักจะเป็น 1,900 นะครับ 1,900 มีรีโมทเหมือนกันนะครับแต่นี่ก็ลองแปลงดูนะครับตัวนี้ก็800กว่าบาท850 บาทประมาณนี้นะครับรุ่นนี้แล้วก็ใช้อีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยถ้าขาดไม่ได้นะครับก็จะมีตัว นะครับ magnetic เงียบนะครับจริงๆแล้วผม ใช้ magnetic เงียบเนี่ยหลักๆคือมันไม่เกี่ยวว่าเงียบไม่เงียบหรอกมันเกี่ยวว่ามันเล็กแล้วมันก็สามารถใส่เข้าไปในชุดตัวนี้นะครับมันจะมีช่องนะครับผมรื้อออกไปหมดแล้วจะมีตัวปกติจะมีตัว power supply หม้อแปลงอยู่นี่1ตัวนะครับผมก็รื้อออกแล้วก็เพื่อจะใส่ชุดนี้บวกกับตัวชุด control นะครับ เข้าไปให้ได้นะครับแต่ว่า ชุด control เนี่ย ผม ไม่แน่ใจว่าต้องตัดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีเพราะว่า มุมมันอาจจะพอดีเกินไปหรือยังไงไม่ได้เดี๋ยวผมอาจจะต้องตัดตัวนี้ออกนะครับตัดพลาสติกนี้ออกนะครับส่วนเรื่องสำคัญนะครับก็คือ magnetic เนี่ยสำคัญมากเลยเนื่องจากว่าจะมีตัวสัญญาณนะครับ อันนี้จะเป็น จะมีตัวต่อพัดลมนะครับ จะมีอยู่นะครับมี low medium high นะครับ พัดลมจะมีอยู่4สายด้วยกันนะครับเราก็ไปต่อ ตามสายนั้นเลยแล้วจะมีตัวสาย neutral อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวจะเอา neutral ไปจ้ำรวมนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งอีกชุดหนึ่งนะครับมันก็จะเป็น ตัวที่ใช้ควบคุม คอมเพรสเซอร์นะครับตัวนี้จะเป็นตัวสายไฟนะครับสายบ้านนั่นเนี่ยต่อเข้ามานะครับแล้วก็จะเป็น neutral นะครับเข้ามาแล้วก็ตัวนี้ ก็จะเป็นส่งสัญญาณให้ magnetic นี้ทำงาน นะครับ เราก็จะส่งสัญญาณมาที่ตัวนี้ magnetic นะครับเอามาต่อกับ ทางด้านนี้เพื่อให้มันควบคุมการทำงานของคอมเพรสเซอร์นะครับ ตัวนี้คือง่ายเป็นสวิตช์สะพานไฟนั่นเองนะครับ เพื่อจะ ไม่ให้ตัวนี้มันพังนะครับหลักๆตัวนี้สำคัญมากนะคู่กันเลยถ้าไม่ติดตัวนี้นะครับจะมี magnetic แบบธรรมดาอีกรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งราคาถูกกว่านะแต่ว่ามันตัวใหญ่ถ้าเราตัดต่อใส่ในตัวคอยเย็นเลยเนี่ยผมว่าอันนี้ดีกว่าแต่บางรุ่นน่ะมันต้องไปตัดต่อที่คอยร้อนผมว่าก็ใช้ตัวใหญ่ได้เพราะมันมีพื้นที่ในการใส่เข้าไปเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มประกอบนะครับอีกอย่างหนึ่งนี่อันนี้ครับสายนี่สำคัญมาก ต้องมีนะครับมันจะใช้ในการต่อแปลงสายกับไฟที่เรามีอยู่ไป แปลงเข้ากับตัวนี้บางอันมันใส่ได้นะครับแต่พัดลมเนี่ยต้องแปลง 100% เพราะพัดลมสายเดิมมันจะเป็นลักษณะต่อเข้ากับตรงนี้นะครับเป็น connector แบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้แทนไปตัดสายมัน โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอจะเริ่มงานก่อนเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะอัปเดต อีกทีหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นไงบ้าง magnetic นะครับก็จะมีหน้าที่เหมือนกับสะพานไฟนะครับแต่ว่า มันมีการใช้กระแสไฟเข้าไปควบคุมอีกทีหนึ่งก็จะมีตัวต่อไฟเข้ามานะครับจะมีลายแล้วก็ neutral ปกติเข้ามานะครับเพื่อจะส่งสัญญาณเพื่อให้มันควบคุมนะครับทีนี้ต่อเนี่ยมันจะมีบอกนะครับจะมีคู่ 5 6 นะครับแล้วก็มี2กับ4นะครับก็คือคู่ข้างล่างนี้2อัน เราเลือกใช้คู่ใดคู่หนึ่งก็ได้นะครับแต่จริงๆบางทีเขาก็จะใช้ครบนะครับต่ออันนี้จะเป็นคู่ neutral อันนี้จะเป็นคู่ไฟ นะครับคู่ลายนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ทั้งสองหรือใช้แค่อันเดียวผมจะเลือกแค่คู่นี้ครับเพราะว่ามันตัดต่อพร้อมกันหมดผมจะเลือกแค่คู่นี้เดี๋ยวผมจะเริ่ม ต่อนะครับต่อตัว สัญญาณที่มาจากชุด control ก็จะต่อเข้าตัวนี้นะครับที่เขียนว่าคอมนะครับจะมาเชื่อมกับตัวนี้แล้วก็จะเอา neutral มาต่อตัวนี้นะครับดูจาก นะครับก็จะมี0กับ1นะครับลองดูก่อน นี่ครับจะต่อเข้าชุดนี้นะครับ ตัวควบคุมจะเป็นตัว เปิดปิดนะครับ เราก็จะ ต่อตัวนี้โอเคเดี๋ยวเราเริ่มต่อกัน เวลาต่อแคมป์นะครับ สายนะครับ ตัวนี้ กับตัวนี้นะครับ นี่ครับตัว connector ตัวนี้ เวลาต่อกับสายนะครับ สังเกตว่าผมก็จะม้วน สายให้ลักษณะกลมหน่อยนะครับ มือหมุนๆหน่อย แต่เวลาเราบีบไปแล้วนะครับ เพราะว่า ผมลองบีบดูนะครับ เพราะว่ามันหลุดนะครับ มันหลุดมันไม่แน่นนะครับ บางคนก็ใช้ในการงอนะครับ งอสายเพื่อให้มันเป็นปมนิดนึง แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็บีบครับแต่เทคนิคของผมนะ ผมจะใช้แบบนี้ ผมจะเอาตะกั่วโซนะครับ หัวแรงนะครับ โซเข้าไป นะครับ โซเข้าไปนะครับ ให้มัน ได้รูปหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็บีบนะครับ อันนี้จะทำให้แน่นยิ่งขึ้นนะครับ เอาลองปรับใช้ดูได้นะครับ กับการต่อแบบนี้นะครับ สายพัดลมนะครับ ผมก็จะ ต่อได้มาเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัว neutral นะครับ ผมก็จะมาต่อกับ เข้ากับ neutral หลักตัวนี้นะครับ แล้วก็ speed นะครับ จะมีสีดำเป็น high medium นะครับ แล้วก็ low เดี๋ยวผมจะต่อเข้ากับตัวชุด control นะครับ ก็ผมได้ต่อเข้ากับระบบ นะครับ ต่อสายต่างๆเข้าระบบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะ test ดูนะครับ ก็จะเป็นชุด control นะครับ ตัวชุด control นะครับ แล้วก็ มีเดี๋ยวผมกลับกล้องก่อนนะครับ จะมีตัว magnetic นะครับ ก็จะเป็นคู่ที่ต่อ จะมีตัวสาย นี่นะครับ สายไฟ นะครับ สายไฟที่มาจากบ้านไลน์นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีตัวไปต่อสายไฟกับคอมพิวเตอร์ นะครับ แล้วก็ ตัวนี้คือสายสัญญาณที่มาจากชุด control นะครับ ที่ต่อเข้ากับ magnetic โอเค อันนี้จะเป็นชุดของชุด control นะครับ ก็จะมีตัว นะครับ อันนี้จะเป็นตัว neutral นะครับ แล้วก็จะมี นะครับมีตัวสายไฟแล้วก็ตัวที่ส่งสัญญาณไปหาตัว magnetic นะครับ อันนี้จะเป็นชุดพัดลมนะครับ จะมีตัว speed นะครับ จะมี high medium low นะครับ ก็ต่อตรงนี้ ส่วนชุดนี้จะไม่มีชุด control พัดลมนะครับ บานสวิงจะไม่มี ดังนั้นเราจะตั้ง ยาว แต่ส่วนใหญ่จะใช้พวกกับ แอร์แขวนซะส่วนใหญ่นะ แต่ว่าวันนี้ผมแปลงกับชุดติดผนังนะครับ เพราะว่ามันจะใช้บานสวิงไม่ได้ ก็จะตั้งไว้เลย ส่วนตัว cap พัดลมนะครับ ก็จะใช้ของเดิมๆนะครับ ไม่ได้ยุ่งอะไรกับมัน นะครับ ก็จะต่อลักษณะนี้นะครับ ส่วนสังเกตสาย ground ผมจะ neutral นะครับ ผมจะต่อแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ใช้ตัวหัวแรงนะครับ จับรวมสายแล้วก็พันสกอตเทปนะครับ ผมจะใช้หัวแรงตะกั่วเชื่อมนะครับ พัน นะครับ ก็ได้เป็นลักษณะนี้นะครับ สายตัวนี้ที่ผมจะต่อเนี่ยตัวนี้ผมก็จะต่อพัดลมนะครับต่อกาวที่มารวมกับชุด control นะครับไม่ใช่กาวโทษทีนะครับ neutral นะครับที่มากับชุด control แล้วก็ neutral ที่ไปกับ ตัว magnetic ถ้ากับ neutral เนี่ยมันจะมาเข้า1ออก3ว่าง่ายๆนะครับ เข้ามา1ออกมา3นะครับ neutral ทั้งหมดว่าง่ายๆนะครับถ้ามาจากตัวชุดไฟบ้านนะครับก็จะเป็น ออก4ว่าง่ายๆเลยดีกว่า1นะครับ1ก็คือไปตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็ อีก3ก็จะเป็นชุดเกี่ยวกับชุดควบคุมนะครับมีพัดลมตัวนี้ neutral นะครับแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่3ก็จะเป็นตัวชุด control ตัวที่4จะเป็น neutral ที่จะไปตัวควบคุม magnetic นะครับก็จะต่อแยกนิดนึงฉะนั้นเราต้องดูว่า มันต่อยังไงก่อนนะครับเราถึงจะเดินสายต่อสายถูกนะครับอันนี้มันยังไม่เป็นระเบียบนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะยัดเข้าไปอันนี้ผมเอามา test ดูก่อนว่าจากการที่ต่อเราเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลองมาทดสอบนะครับผมได้ต่อตัว ชุดนี้นะครับเข้ากับ ชุด control เรียบร้อยนะครับตัวควบคุมนะครับโอเค เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะทำงานไหมนะครับเดี๋ยวลองดูกัน กดเปิดดูนะครับ นี้จะลองจากชุดควบคุมก่อน เรียบร้อยนะครับได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์ทำงาน มีลมเย็นเบอร์ อันนี้จะเป็น high นะครับ เดี๋ยวลองปรับ เทียบ ก็ทำงานปกตินะครับพัดลม ลองดูนะครับ low โอเค auto กลับมาที่ high speed แรงขึ้นโอเคถือว่าผ่านนะครับก็เดี๋ยว แอร์ตัวนี้นะครับก็คงต้องล้างก่อนนะครับเดี๋ยว ล้างแล้วค่อยประกอบนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะต้อง จัดระเบียบตัวชุด control อีกนิดหน่อย นะครับให้มันใส่เข้าไปได้พอดี นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูตอนที่ผมใส่เข้าไปแล้วว่าเป็นยังไงพอดีไหมต้องตัดอะไรเพิ่ม นะครับ โอเคผ่านครับตัวนี้ถือว่า ไฟคอมเพรสเซอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับขึ้น ถือว่าใช้ได้นะครับก็ จะได้มีแอร์เย็นๆนะครับ ผมก็จัดการจัดระเบียบ นะครับเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ อันนี้จะเป็นสาย วัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็ผมมาจับ ยัดเข้าไปนะครับ อันนี้จริงๆแล้วก็ถามว่าไม่เรียบร้อย ก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้เองนะครับ ไม่เป็นไร ถ้าไปบ้านลูกค้าผม ไม่ได้เปิดร้านเนาะ ผมก็ไม่รู้จริงๆแล้วมันอาจจะต้องทำให้ระเบียบเรียบร้อยกว่านี้นะครับ ผมก็อันนี้3ยาว5เมตรนะจริงๆบางคนเขาเอาไปไว้ด้านข้างเพื่อจะเป็น สวิตช์ใช้มือกดได้แต่ว่าผมเอาไว้ข้างบนนะเพราะเนื่องจากว่าผมเป็นรีโมทเดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้นะครับเอาก็เทปแปะเอา นะครับ แล้วก็ เอาไว้งี้เลยอันนี้จะประกอบไปก็มองไม่เห็นแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้ผมมีการตัด มุมด้วยนะครับ เอาเลื่อยตัดนะเพราะว่าผมลองใส่ดูแล้วมันติดนะครับตอนนี้มันติดตัวกรอบ body เวลาครอบนะครับทำให้มันใส่ฟิลเตอร์อะไรไม่ได้ฟิลเตอร์กันฝุ่นนะมันจะไม่พอดีกันก็เลยต้องตัดออกนะครับ ก็จะได้มาเป็นลักษณะนี้โอเคประมาณนี้นะครับ ก็ ถือว่า งบที่ใช้นะครับ ตัวนี้ 840 บาทนะถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ magnetic ประมาณ 290 บาท magnetic เงียบนะครับจริงๆถ้าไม่ magnetic ธรรมดามันประมาณน่าจะส่งถ้า100กว่าบาทนะครับผมจำไม่ผิด แต่ว่ามันจะตัวใหญ่ยัดยากนะครับในนี้เนื่องจากว่าตัวผมเอาไว้ด้วยกันณตรงนี้นะครับ ก็เลยต้องใช้แบบนี้เอา นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ อันไหน เอาไปเป็น แนวทางได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะลองซ่อมแอร์ด้วยตัวเองดูแอร์เก่าส่วนใหญ่เจอปัญหาว่า ชุด control มันพังนะครับ ก็เราก็เปลี่ยนดูเองได้นะครับ มันก็เหมือน เรามีเครื่องอยู่นะครับ แต่ว่า ลองเปลี่ยนชุดควบคุมเครื่องเท่านั้นเองนะครับไม่มีอะไรมาก ก็ลองดูนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับตัวที่สำคัญคือ magnetic ต้องต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามมันต้องต่อนะครับไม่งั้นตัวชุด control จะพังนะครับ ก็ขอบคุณครับก็จบนะครับ การเปลี่ยนเดี๋ยวผมจะเริ่มล้างแอร์แล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ให้เป็นแนวทางตัวไหนที่เอาไปใช้ประยุกต์ได้ก็ดีครับ ตัวไหนที่เห็นว่าบางทีผมอาจจะทำอะไรที่มันผิดแปลกไปจากช่างทั่วไปเนื่องจากผมไม่ได้เป็นช่างที่รับงานประจำนะครับ แต่ว่าก็ทำงานในส่วนที่ของตัวเองมีแอร์อยู่เท่านั้นเองเนื่องจากลดค่าใช้จ่ายนะครับ ตัวไหนที่มันมีประโยชน์ก็เอาไปใช้ต่อได้นะครับ ตัวไหนที่ผมทำผิดพลาดหรืออาจจะมี ข้อแนะนำผมนะครับ บอกได้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่มีความชำนาญมากนะครับ เพียงแต่พอกล้าลองผิดลองถูกเท่านั้นเองนะครับ ขอบคุณนะครับ รบกวนติดตามแล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก